ญาติของคนไข้ติดใจเรื่องการฉีดเซรุ่มเนี่ยว่าไม่ได้แจ้งทางญาติหรืออะไรเงี้ยครับ
ปกติการรักษาของแพทย์เนี่ยนะคะก็จะ ขอความยินยอมจากตัวคนไข้ในกรณีที่คนไข้เนี่ยสามารถพูดคุยรู้เรื่องมีสติสัมปชัญญะได้ดีนะคะซึ่งทางแพทย์ก็ได้ดำเนินการตามขั้นตอนที่ถูกต้องอยู่แล้วค่ะ
ได้มีการพูดคุยกับคนไข้แล้วคนไข้ยินยอมใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
อยากให้ผอ.พูดถึงอาการของคนไข้ตั้งแต่เราเริ่มรับเข้ามาที่โรงพยาบาลครับ
โรงพยาบาลรับผู้ป่วยรายนี้นะคะเมื่อวันที่ 5 มีนาคมนะคะแล้วก็ผู้ป่วยแจ้งเราว่าถูกสัตว์ กัดนะคะมีพิษกัด ทีนี้ผู้ป่วยไม่ทราบว่าเป็นสัตว์ชนิดไหนทางโรงพยาบาลเนี่ยพอรับตัวเข้ารับการรักษาเราก็จะทำการสืบค้นนะคะ investigate โดยการเจาะเลือดนะคะว่าเป็น มีแนวโน้มจะเกิดอาการอะไรบ้างกับคนไข้นะคะแล้วก็เราพบว่า มีความผิดปกติกับผลเลือดนะคะ เราก็ได้สังเกตอาการอยู่แล้วก็ทำการปรึกษาในเรื่องของการ รักษา เพื่อในการรักษาเฉพาะเจาะจงในรายนี้นะคะ แล้วก็ได้ตัดสินใจให้เซรุ่มสำหรับแก้พิษ นะคะแล้วก็หลังจากที่คนไข้ได้เซรุ่มเนี่ยคนไข้มีภาวะ anaphylactic shock ก็คือแพ้เซรุ่มอย่างรุนแรงนะก็ตอนนี้คนไข้ก็ยังอยู่ในภาวะโคม่าอยู่นะคะ เราก็ได้ช่วยชีวิตฟื้นคืนชีพนะคะจนกระทั่งคนไข้กลับมาใช้เครื่องช่วยหายใจได้ณปัจจุบันนะคะ
หลังจากนี้เราการรักษาเป็นยังไงบ้างครับ
การรักษาก็อยู่ที่อาการคนไข้นะคะอยู่ที่เราก็พยายามดูแลทั้งในเรื่องของภาวะเลือดออกนะคะแล้วก็เรื่องของการติดเชื้อของคนไข้อยู่นะคะ
การฉีดเซรุ่มแก้พิษเนี่ยครับมีโอกาสไหมครับที่ว่า คนไข้จะแพ้รุนแรงแบบนี้ครับ
คือโอกาสของการแพ้เนี่ยนะคะรุนแรงมากๆเนี่ยโอกาสค่อนข้างน้อยน้อยมากนะคะ ก็สำหรับคนไข้คนนี้ก็ถือว่าเขาแพ้รุนแรงนะคะซึ่งโอกาสเกิดน้อยอย่างที่เรียนนะคะ
การรักษาอย่างเต็มที่นะครับตอนนี้ครับ
ต้องให้ความมั่นใจว่าทางโรงพยาบาลดูแล อย่างเต็มที่นะคะสุดความสามารถนะคะทุกอย่างที่เราได้ดำเนินการไปแล้วและจะดำเนินการต่อเนี่ยอยากให้ความมั่นใจว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยนะดูแลอย่างเต็มที่ค่ะ
ในส่วนนี้ทางโรงพยาบาลจะแสดงความรับผิดชอบอะไรไหมครับ
ตอนนี้เนี่ยทางทีมโรงพยาบาลเนี่ยก็เข้าไปพูดคุยนะคะแล้วก็ได้อธิบายคนไข้นะคะจริงๆทีมเนี่ยได้พูดคุยกับทางญาติแล้วก็คนไข้ตั้งแต่เริ่มการรักษาเลยนะคะไม่ใช่มาพูดคุยเฉพาะหลังจากที่มีประเด็นปัญหาเกิดขึ้นแล้วนะคะเราก็มีการพูดคุยตลอดนะคะแต่ว่าอาจจะมีความไม่กระจ่างในบางประเด็นนะคะก็ตอนนี้ทีมไกล่เกลี่ย ทีมของโรงพยาบาลก็ได้เข้าไปพูดคุยนะคะเพื่อให้ได้ข้อสรุปกับทำความเข้าใจกับคนไข้ ค่ะ